ผมปวรุษธรรมนุ่นกุลนะครับ CTO ของบริษัท KEMREX นะครับต้องบอกว่าในปัจจุบันนะครับมีหลาย ๆ คนทักมาถามในเพจไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok หรือช่องทาง LINE แอดต่าง ๆ นะครับต้องบอกว่ามีคนถามว่าเข็มเหล็กเนี่ยมีหลายยี่ห้อเหรอมีหลายแบรนด์หรือเปล่าต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วต้องอธิบายอย่างนี้ครับในวันนี้นะครับเมื่อหลายสิบปีที่แล้วเราก่อตั้งบริษัทชื่อบริษัท KEMREX ขึ้นมานะครับ KEMREX เนี่ยเราทำเกี่ยวกับงานเสาเข็มนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยคำว่า KEMREX อาจจะคำเป็นคล้ายๆกับคำว่า generic name ของคำว่าเสาเข็มรูปแบบนี้ละนะครับแต่ต้องขออนุญาตบอกเบื้องต้นก่อนนะครับคำว่า generic name เนี่ยไม่ได้แปลว่าทุกแบรนด์มาจากบริษัท KEMREX นะครับต้องบอกว่าบริษัท KEMREX มีแค่บริษัทเดียว บริษัทเข็มเหล็กจำกัดหรือ KEMREX นะครับ ต้องบอกว่าเห็นสินค้าที่เป็นหน้าตาใกล้เคียงกันรูปแบบใกล้เคียงกันไม่ใช่ KEMREX นะครับในแบรนด์ของ KEMREX วันนี้ลูกค้าทุกท่านที่ใช้งานบริษัท KEMREX หรือแบรนด์ KEMREX สินค้านะครับจะได้รับอย่างแรกเลยคือ ความเชื่อมั่นจากวิศวกรนะครับด้วยประสบการณ์ที่เราทำงานมามากกว่า 18 ปี ต้องบอกในจุดนี้นะครับเราติดตั้งเข็มมามากกว่า 3 ล้านต้นในสิ่งที่เราทำให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะครับประสบการณ์ที่เราทำมาเนี่ยเราทำกับวิศวกรไม่ว่าจะเป็น สามัญนะครับเป็นภาคีนะครับหรือวุฒิก็ตามนะครับสิ่งที่ลูกค้าทุกท่านจะได้คืออย่างแรกคือความมั่นใจเรื่องของเทคโนโลยีเสาเข็มที่เป็นรูปแบบเกลียวรูปแบบนี้นะครับ อย่างที่ 2 แบรนด์ KEMREX เนี่ยไม่ได้มีกันแค่สินค้าที่หน้าตาแบบนี้อย่างเดียว สิ่งที่มากับบริษัท KEMREX นะครับต้องบอกว่าเรามาพร้อมกับ PLI หรือ Product Liability Insurance นะครับซึ่งมูลค่าปัจจุบันที่ลูกค้าได้รับเนี่ยมากกว่า 200 ล้านบาทนะครับต้องบอกว่าในจุดนี้นะครับลูกค้าทุกท่านนะครับได้รับ Product Liability เนี่ยหรือประกันภัยนะครับซึ่งครอบคลุมถึงงานก่อสร้างด้วยที่เริ่มต้นจากฐานรากเข็มเหล็ก PLI เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เพิ่มความเชื่อมั่นกันกับลูกค้าทุกๆคน ส่วนที่ 3 ต้องบอกว่าวันนี้นะครับในหลาย ๆ คนอาจจะบอกว่าเห็นเข็มเหล็กหน้าตาคล้าย ๆ กันต้องรับแรงได้เหมือนกันต้องพูดจริง ๆ เลยว่าไม่เหมือนกันครับในหลาย ๆ เคสที่เราเจอมาเนี่ยต้องบอกว่าเราก็ได้มีโอกาสนะครับเข้าไปดูข้อมูลของหลาย ๆ คนที่มีสินค้า อาจจะใกล้เคียงกัน หรืออาจจะเป็นสินค้าที่ลอกเลียนแบบต้องบอกอย่างนี้นะครับการออกแบบสินค้าของ KEMREX เนี่ยเราออกแบบตามหลักวิศวกรรมนะครับการทดสอบตามหลักวิศวกรรม ก่อนที่จะเอาเข้าไปติดตั้งให้กับลูกค้าทุกคน เราการันตีเรื่องน้ำหนักบรรทุกของเข็มทุกต้นให้กับลูกค้าทุกๆคน ต้องบอกว่าเราการันตีโหลดให้กับลูกค้าที่ 8 ตันนะครับไม่ใช่แค่หน้าตาเข็มอย่างเดียวที่มี diameter ใกล้เคียงกัน ต้องบอกว่าหลายๆเคสที่เราเจอมาเนี่ยนะครับหลายๆคนเอาข้อมูลมาให้เราได้ดูนะครับเราขออนุญาตยกเคสตัวอย่างหนึ่งเคสแล้วกันนะครับมีลูกค้าหนึ่งท่านเนี่ยโทรเข้ามาหา KEMREX เลยบอกว่า KEMREX ติดตั้งไม่ได้ตามคุณภาพที่คุณกล่าวอ้างไว้หรือมีการพูดไว้พอถามหาข้อมูลหรือในเชิงลึกเนี่ยกลับกลายเป็นว่าลูกค้าไม่ได้ซื้อกับบริษัท KEMREX แต่ไปซื้อสินค้าที่มีหน้าตาลักษณะใกล้เคียงกันพอสอบถามไปในเชิงลึก แจ้งว่ามีวิศวกรรองรับ แต่พอถามเข้าไปจริง ๆ วิศวกรท่านนั้นไม่ได้รองรับงานนะครับหรือสิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอทดสอบเข็มต้นนั้นที่ติดตั้งไปแล้ว ทางผู้รับเหมานะครับหรือทางคนที่ซื้อเข็มเนี่ยแจ้งว่าเนี่ยเข็มเหล็กนะติดตั้งได้ความยาวแค่10เมตรแต่ฉันซื้อ20เมตร ปรากฏว่าน้ำหนักที่บรรทุกหรือน้ำหนักจริงที่ลูกค้าได้รับเนี่ยมันไม่ถึง ลองคิดสภาพว่าถ้าเราสร้างบ้าน2ชั้นเนี่ยแล้วเราออกแบบเข็มมานะครับต้องรับน้ำหนักที่20ตันแต่วันนี้เข็มที่ไปถึงชั้นดินดานมันไปได้แค่10เมตร ซึ่งผลการทดสอบลูกค้าจ้าง third party หรือผู้เชี่ยวชาญด้านการทดสอบเสาเข็มมานะครับมาทดสอบ ปรากฏว่าการรับน้ำหนักจริงมีวิศวกรเซ็นรองรับก็จริงแต่รับได้แค่น้ำหนัก3ตันต่อ1ต้น ลองคิดสภาพว่าถ้าเราเกิดขึ้นโครงสร้างบ้านอาคารไปแล้วเกิด การทรุดตัวเป็นนัยยะสำคัญมันอาจจะมีผลต่อลูกค้าทุกๆท่านเลย ในเคสปัจจุบันที่เราทำงานเนี่ยเข็มเหล็ก1ต้นสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึงต้นละ100ตันนะครับความยาวสูงสุดที่34เมตรตามหลักวิศวกรรมนะครับซึ่งจุดเนี้ยเราเน้นย้ำชัดว่าบ้านทุกหลังควรจะได้เสาเข็มที่มีมาตรฐานตามหลักวิศวกรรมนะครับลองจินตนาการภาพตามผมดูแล้วกันนะครับว่าบอกว่า สมมติบ้านเนี่ยนะครับคนทุกคนสร้างบ้านในหนึ่งหลัง วันนี้เราอาจจะประหยัดค่าเสาเข็มในมุมมองที่อาจจะถูกกว่า 5% ถึง 10% นะครับแต่บ้านมูลค่าหลังหนึ่งเป็นล้านหลังหนึ่งเป็นหลายสิบล้าน การแก้ไขเสาเข็มหรือการแก้ไขปัญหาที่จะต่อตามมาเนี่ยผมว่ามันมูลค่ามากกว่าเสาเข็มที่เราเสียไปแค่ 5% เอง ซึ่งเสาเข็มอาจจะมูลค่า100,000 200,000แต่บ้านที่เสียหายต้องซ่อมแซมมูลค่าอาจจะถึงล้านถึง2ล้านถึง10ล้าน ซึ่งเราอยากให้ทุกคนได้รับเสาเข็มที่ดีได้คุณภาพตามมาตรฐานตามหลักวิศวกรรมตามหลักวิศวกรฐานรากซึ่งอันนี้เป็นจุดสำคัญที่เรายังคงยึดถือและยึดมั่นว่าแบรนด์ KEMREX เราจะให้การันตีกับลูกค้าทุกต้น นะครับในปัจจุบันต้องฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับถ้าเจอสินค้าที่หน้าตาใกล้เคียงกันผมอยากให้ลูกค้าลองเช็คดูก่อนว่า 1 วิศวกรที่ทำงานเนี่ยมีประสบการณ์เพียงพอไหม 2 มีประสบการณ์การทำงานเสาเข็มจริงๆหรือเปล่า 3 คุณสมบัติของเสาเข็มเหมาะสำหรับการไปใช้งานไหม KEMREX เราอยากชี้แจงให้ลูกค้าทุกคนได้ทราบว่าแบรนด์เสาเข็มที่เป็นเกลียวที่มีสิทธิบัตรนะครับคือ KEMREX หรือ search คำว่า KEMREX จำกัดนะครับส่วนที่อื่นๆไม่ใช่ของบริษัท KEMREX เลยนะครับ วิธีการตรวจสอบเสาเข็มเหล็กว่าเป็นของแท้หรือเปล่านะครับต้องบอกว่าสามารถตรวจสอบได้ในหลายๆช่องทางเลย1นะครับใบเสนอราคาต้องมาจากบริษัท KEMREX เท่านั้นสามารถเอาใบเสนอราคามาสอบถาม KEMREX ได้เลยว่าเสาเข็มที่เราติดตั้งอยู่ในปัจจุบันเนี่ยติดตั้งด้วยรุ่นอะไรข้อมูลแบบไหนนะครับ2นะครับสินค้าของ KEMREX ทุกต้นจะต้องมีสติกเกอร์คำว่า KEMREX สีส้มนะครับลองสามารถดูได้จากเสาเข็มที่คุณติดตั้งไป 3 ทาง KEMREX จะต้องเป็นยูนิฟอร์มชุดเข็มเหล็กในการติดตั้งเท่านั้นนะครับจะไม่มีการใช้ชุดอื่นในการติดตั้ง 4 นะครับต้องบอกว่าพิเศษสุดๆนะครับสามารถเอาใบเสนอราคามาสอบถาม KEMREX ได้เลยว่าเสาเข็มที่เราติดตั้งอยู่ในปัจจุบันเนี่ยติดตั้งด้วยรุ่นอะไรข้อมูลแบบไหนนะครับ 5 ต้องบอกว่าในเข็มทุกงานนะครับในการติดตั้งเข็มทุกงานเรามีวิศวกรรองรับในทุกงานติดตั้งนะครับสามารถขอได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับรองเสาเข็มในรูปแบบไหนก็ตามนะครับต้องบอกว่าอันนี้เป็นทางบริษัทเนี่ยเรายินดีให้ลูกค้าทุกๆท่านได้รับการ Verify หรือได้รับการเซ็นรับรองจากวิศวกรในทุกงานฐานรากเลยนะครับส่วนอย่างสุดท้ายนะครับ KEMREX เจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยนะครับมีสิทธิบัตรมีนวัตกรรมนะครับมีงานวิจัยรองรับทุกรูปแบบนะครับฝากไว้นะครับสำหรับลูกค้าทุกๆท่าน วันนี้ฐานรากอาจจะเป็นแค่มูลค่า 5-10% ของมูลค่างานก่อสร้างแต่ถ้าการที่ฐานรากไม่ถึงคุณภาพหรือฐานราก อาจจะรับน้ำหนักไม่ได้ส่งผลกระทบให้คุณได้จ่ายตังค์หรือจ่ายสินทรัพย์ของคุณมากกว่ามูลค่าโครงสร้างอาคารเดิมซึ่งเราเองต้องบอกว่าเราอยากให้ลูกค้าทุกคนได้งานฐานรากที่มีคุณภาพมาตรฐานตามหลักวิศวกรรมโยธานะครับและวิศวกรรมฐานรากส่วนลูกค้าทุกท่านที่ใช้งาน KEMREX ทางบริษัท KEMREX ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ยินดีให้บริการกับลูกค้าทุกๆท่าน ตลอดนะครับต้องบอกว่ายินดีเลยมีคำปรึกษาเรื่องงานฐานรากมีคำปรึกษาเรื่องงานวิศวกรรมฐานราก